อ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับผม ShopperKung นะครับกลับมาต่อกับ Portal Co-op ช่วงนี้เล่นแต่ Portal Co-op เย่เย่เย่
Portal Portal เต็มไปหมดเลย
กูกับเพื่อนผมหลิงไปไปด้วยกัน ไปหลิง
อ่าไปด่านสอง
สองเหรอไป
สอง โดดไป่
นี ไม่เล่นด่านที่เราไม่ผ่านก่อนเหรอไหนๆก็คิดทางวิธีออกไม่ใช่เหรอ
เย่ ไม่ได้มันต้องเคลียร์ให้ครบก่อนไป
โอเค
ซ้ายสุดเลย
กลับมา
เฮ้ยซ้ายสุดดิ
กูเคลียร์ เออเอออ่า
ศูนย์หนึ่งก่อน
โอเค
เออใครครับ
กูเคลียร์ไปเยอะแล้วเล่นกับกาแฟไปนิดหน่อย
ต้องเอาให้จบ
เย่
มันยังเคลียร์ได้อีกแล้วก็ต้องเคลียร์ให้หมด
กะเอาจบอยู่แล้วแต่เดี๋ยวกูก็ต้องไปเล่นพาร์ท Portal ภาคแรกอยู่ดีอ่ะเออ
เฮ้ยเล่น co-op ไปก่อน
โอ้ แคสหมด
อ่า
ตอนนี้อยากเล่น Hitman ว่ะ <laughs> จะบ่นทำไมวะเนี่ยนี่คลิป
เอา Hitman
Portal จะบ่น Hitman ทำไมวะเนี่ย
Hitman ออกแล้วนี่หว่า
<laughs> อยากเล่นอ่ะเออ
เฮ้ยมี Far Cry ด้วย
อยากเล่นไม่มีตังค์รอแม่งลดก่อนคริสต์มาสนี้เจอกันอะไรเงี้ย
สนับสนุน
โอ
สนับสนุน
This course was
เค
ให้ทุกคนเล่น เกมแท้นะฮะ
originally designed to build confidence in humans.
โอเคด่านนี้
To do that, the tests were nothing more than five
ง่ายๆโอ้
ก็
minutes of them walking,
ง่ายๆ โคตรง่ายเลย
ขึ้นไป
followed by me praising them for another ten minutes on how well they
เขาไปด้วย ไปแป๊บหนึ่ง
มึงอ่ะต้องยิงให้กู
walk. Since you are thankfully not
แล้วก็
เออ
นี่ไง
humans, I have changed the test to make them far more
ไปแล้ว ครับ
เฮ้ย
challenging
เสร็จแล้วกูก็ยิงให้มึงไง
เขาไปด้วย
and far less pointlessly fawning.
อ่าเชิญ
ดุกดิก
โดด
โดนแล้วนะ
เฮ้ยชนกู
อุ๊ย
ชนกู ไม่ดูเลย
ขวางทำไม
เย
ขวาง่ทำ
แม้ระดับเรามันฉลาดผ่านพวกนี้มันง่ายๆอ่ะหลับตาก็เล่นได้อ่ะ อยู่ไหนวะ
เลย
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวดูดูดูเปิด
เงียบทำไม
map เปิด map เปิด map ก่อน
อย่างนี้เงียบทำไม
เดี๋ยวดิเปิด map ก่อน
เออ เออ
ขึ้นตรงนี้เออ นี่ไง แล้วยิงนี่กระโดดนี่ไปละฮึส
อ๋อ
กูถึงแล้ว เหยียบตรงนี้หนึ่ง ส่วนของมึงก็ทำเหมือนกันแต่ของมึงจะต้องยิงข้างบนป่ะ
อ่าต้องไปทางนู้นนี่ อ่านี่ไง
เออโดด
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตรงนี้ เออ
มี
ไม่ถึง
อ๋อโอเคงั้นตัวต้องยิงให้มึงมึงขึ้นไปใหม่
เออ
กลับขึ้นนู่นไปใหม่ ชี้เออ
เออ เย่
นั่นแหละ เชิญ
ไหล
อ่า
ถึงแล้ว
เสร็จแล้วกูก็
แล้ว
เสร็จแล้วก็เป็นตากูทีนี้ พอกูสามารถยิงตรงนี้ได้ อ่าฮะเห็นไหมง่ายๆระดับกูเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเห็นไหมเหยียบ
ลูกบอลร่วงลงมาแล้ว
เยี่ยม
อ่ะใส่ไป
เอาวางไว้
You did an excellent job placing the edgeless
บอลลูก พ่อ
ผ่าน
Excellent
safety cube in the
แล้ว
job ฮึส
receptacle. You should be very...
ฮึส ฮึส
Oh wait,
ง่ายๆโอ้แค่นี้ของแค่นี้มัน
that's right, you're not humans.
ง่ายนิดเดียว
I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a
อืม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  อ๋อ จะบอกอะไรอย่าง ด่านที่ คิดออกอ่ะ
อ่า
คิดออกเฉพาะแค่ตรงวิธีแก้ปัญหา
receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube.
ไอ้ ข้ามไปกด สวิตช์นะนอกนั้นคิดต่อไม่ออก
อ่า โอ้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันขอแค่ข้ามตรงนั้นได้ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะกูว่าไม่น่ายากหรอก
อือฮึ อ่า เอา
เย่
เออ
เพราะมันเป็นคนที่ดีเป็นพีบอดี้ที่ดี ทำไมเหมือนแม่งมีเสียงรบกวนอะไรไม่รู้
นั่นสิโทรศัพท์ใคร
ไม่ใช่หรอกกูกูไปอยู่ไกลละไม่อยู่ตรงนี้
Electrocuted, shot,
อ่าก็
เดี๋ยวท่านผู้ชม
drowned,
เอาไปไว้
เช็คก่อนเกิดจากอะไรวะ
crushed, burned in goo. Oh,
เอาไปไว้ไกลแล้วเหมือนกัน
sorry. I was just thinking of all the ways humans
นี่ ดอง
เสียงมาจากไหนวะ
can die. You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing.
เออ
เออ
With perfect
หลอดอะไรวะ
ฮะ
results and no
ไหน
หลอด
consequences.
อ๋อสวิตช์
หลอด
มันคือสวิตช์ แสดง
สวิตช์ทำอะไร อ๋อ
อืมตรงนี้มันน่าจะ อ๋อรู้แหละ
วิ่
บ๊ายบายอ้าวเฮ้ยผิดช่อง
ไอสัตว์ว้าว หนีถูกดิโว้ว
ไป
มึงกดก่อน มึงช่วยกดก่อนได้ไหม
Was that necessary?
โอเคโอเคเอาใหม่
กดก่อนค่อยยิงนะตกลงนะ
ไป โดด
วิ่กดยิง
นี่
เออนั่นแหละทีนี้ก็ตากูคราวนี้ ใช่ไหมอ่าอ๋อมีจับเวลาด้วยอ่ากูยิงให้
เฮ้ย ไอ้นี่ให้ก่อนดิ
อ่า อ่ะมันก็เปิดให้ได้นี่หว่าก็ไม่ต้องกดครับ
เฮ้ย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 
เออกูไม่ฆ่ามึงหรอกกูใจดีไม่ต้องห่วงอ้าว
อ้าว
ผิดอันโทษทีกำเบย โดดโดดทีเออนั่นแหละ
เย้
ไปเลย
เย้อู้
เฉียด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  <laughs> ทันเวลาว่ะเยี่ยม
ดวงยังดีอยู่
อยู่แล้วโอ้อยู่กับกูไม่ตายง่ายๆ หรอก
Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be.
อยู่กับกูอ่ะกูนำ ทีมไม่ต้องห่วง
But then there you are,
ชอปเปอร์ นำทีมไม่ไม่ต้องห่วงชอปเปอร์สไตล์บอกแล้วเล่นเคาน์เตอร์ก็เล่นมาแล้วเห็นไหม
again, like nothing happened.
เคาน์เตอร์อ่ะชนะด้วยเห็นป่ะเคาน์เตอร์
อ่า
part สามอ่ะเออ ระดับกูอ่ะ
ก็อยู่กับมึง
ผ่านไปด่านแล้วท่านผู้ชมเย่
อยู่กับมึงคือกูไม่มีวันตายเว้ยแต่มึงอยู่กับกูอะมึงอ่ะจะตาย
เออมึงอะไม่ตายหรอกแต่มึงต้องโดนต้องโดนกูทรมานก่อน
โอ้ โหดร้ายจัง
<laughs> ความโหดของกู
อืมแย่จัง
โอ้ย
อืมอืม
เย่วิ่งอ่ะผ่านผ่านเร็วอ่ะเดี๋ยวต้องไปผ่านด่านสามอีกแล้ว อ่ะ
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
นั่นสิ นี่สามทับแปดแล้ว อ้ำ
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy,
อ้ำ
อืม
ashamed, or inferior?
เปิดแมปก่อนไปเปิดแมป
ไป survey ก่อนแหละ
เปิด โอ๊ะ
On second thought, we don't have the time. Just look at how much better you are than Blue.
อ๋อ
เก็บแล้วเกิดอะไรขึ้น
Blue, you are very good at being an example.
มัน มันต้องมีคนหนึ่งไปกดสวิตช์ ใครจะไปกดสวิตช์ใครจะไปกดสวิตช์
อ๋อ อ่ะมันก็ไปไม่ได้เดี๋ยวมันสูงไปไหมเหรอมันโดดข้ามไม่ได้
อืม ขึ้นบันไดก่อน
มันต้องใช้วิธีเนี้ยเหมือนเดิมเนี่ยไอ้คือบนล่างเนี่ย
นั่นสินะ
กับ
แต่
กับตรงไหนสักจุดหนึ่ง
เอ๊ะที่ที่ ที่ยิงมันอยู่ตรงไหนล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาของเรา
อ๋อเจอแล้วข้างบนบนบันได
ไหน
เดินมาทางซ้าย
อ๋อนั่นแหละงั้นมึงก็ไป
เฮ้ยแต่มึงต้องมาเหยียบสวิตช์ด้วยนะเว้ยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลูกมันจะตกมาไอ้ตรงที่ว่างๆโอเค
คนสัจธรรม เออน่ะเชื่อใจกูไม่ต้องห่วง
ลงหลุมแล้ว
เชื่อใจกู ถูกแล้วนะ สุขเบื้องวางอันไกลโพ้น
เอาเลย ยี่
นั่นแหละเออ มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
เออ ดิ้งดองด้วง
เข้ามา
เย่ได้แล้วได้แล้วเฮ้ย
มึงก็ตกไปซะ <laughs> ตู
ทำไมทำกัน แบบ
How is this even
การกูขัน
นี้
science without the possibility of death?
<laughs> อ่ะอีกรอบเชิญ ขออัญเชิญ
แม่งทรมานกูชัดๆจะฆ่ากูไม่ถงไม่ถามกูสักคำว่ากูอยากตายไหม
ทรมาน ไปเลย เอือ อี
อย่าอย่าอย่าลูกนี้มันเก็บยาก
เคเคนี่เรื่องเอาจริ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 งเฮ้ย เออ
ไงยะ
ทัน
ได้แล้วเว้ยโอ้
มึงผิดอะค่ะเนี่ยไม่ดูเลยอ่ะโอ้ ไอ้ล่มมึงไม่ดูเลยเฮ้ย
ทำไมกูโง่อย่างนี้
ไปใหม่เลยมึง ความนี้มึงผิด
ทำไมกูเง่าอย่างนี้
งานนี้เปอร์ขอสั่ง
ปะตรงปะ
ไป อืม
แสดงว่าอืมมึงต้องขึ้นไปก่อน
เออแล้วมึงก็ส่งให้กู
แต่ ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งปะ
เออ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยเขาเลยไข่ตุ๊ดใหม่แล้วสกายเนี่ย
อ่ะอ่ะฉกไปเลยนั่นแหละถูกต้อง
มา แล้วมึงก็แล้วก็ต้องมีคนนึงกลับขึ้นไป ขึ้นไป แล้วกูก็ส่งให้มึงอีกทีหนึ่ง เฮ้ยสกายนี่ใครทักมานะมึงจริงๆสองมึงก็ยิงข้างบนดี
เออ
ดูท่านผู้ชมไม่ได้เรื่องเลยไหมท่านผู้ชมไม่มีความ มุมานะพยายามพยายามสักนิด
ทำไมกูเบลอร์ขนาดนี้วะด่านอื่นคิดออก
ไม่ต้องให้กูนำ ต้องให้กูนำตลอดนะโอ้ไม่
คนนี้เป็นอะไร
They said no one would ever die during this test.
ได้เรื่อง ยิงข้างล่างจะขึ้นเลยยังไงโอ้ไม่ได้เรื่องเลย
Thanks for proving them wrong.
ผ่าน <laughs>
แย่มาก
เยี่ยมเยี่ยม
เออ พอแสบตา
เย่
แสบตาจริงๆเบอร์
เยี่ยมบกมือบกมือ ใส่กูจะใส่กูจะซื้อใหม่ใหม่ใหม่ซะละ หรือเป็นเพราะใหม่วะเพราะใหม่บอกว่าเสียงเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเมื่อกี้
ทำไมล่ะ อืม
แต่แต่แต่อ้าว สกุลจะหลุดว่ะอ๋อไม่หลุดไม่หลุดโอเค
ไม่ดูไม่ดู
ฮึบ
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration tests?
เออ ด่านสี่
I lied.
เฮ้ยครึ่งทาง
There are five thousand other two-subject teams
แล้วครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวสำรวจสำรวจ
ด่านนี้มัน
in direct
แมปก่อนสำรวจแมปก่อน
ยังเด็กๆอยู่
competition with you, but don't worry,
ต้องกระโดดไปกดพร้อม กัน สินะ
you are in the lead.
อืมใช่แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็น infinite loop อีกแล้ว
อ่าฮะ
ทำไงดีวะ
ก็คนหนึ่งต้องมาลูปแล้วก็ยิงให้ เสร็จแล้วอีกคนจะทำไง
อ่ากูไปก่อน เอาตรงนี้ก่อนเอาขวามือก่อนน่าจะโคนละ
อ๋ออ๋อ get แล้ว get แล้วพอพอมึงฟึบสุบเสร็จกูต้องยิงมึงสองทีอ่ะโอเคอ่ะไปเลย กด เอา เดี๋ยวดิมึงอ่ะต้องกดสองตัวเลยเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ
พอมึงขึ้นนี้เสร็จใช่ไหมเนี่ยมึงขึ้นมึงขึ้นนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมไปกดนู่นมึงจะตกลงมาแล้วกูจะยิงตรงนี้แล้วกูขึ้นไปกดอีกตรงนู้นอีกทีนึง
แล้วก็กดอีกอันหนึ่ง
get ปะ
โอเค
โอเคเอาใหม่
get again please
ใครทักสกายมาอีกแล้วเฮ้ย ช่างมันนะเราไม่สนให้ไป sound effect ไป ไปเลย
อี
ไป
เบอร์หนึ่งเฮ้ยด้านไหนวะเฮ้ย
เออกด
เบอร์สอง
หายเจอหายเจอกดดีมาก โอ้โหลูกบอลเพียบลูกบอลเพียบ
Begin juggling test in three, two, one.
ไปลูกบอลเพียบไปด้วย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  ของดีอัพไม่ทันเลยทีเดียว เซ็งเลยโอ้กาดอสแม่งไม่เอาไป ไม่มันเลย
อย่างเงี้ยแหละ เจ๊เขางก
งกของเนี่ยโตทีพวกเราตายได้เรื่อยๆแม่งไม่งกไอ้พวกนี้แม่งงกโต เย่ผ่านด่านแล้วสบายสบายนะผู้ชมไหมสบายสบาย ระดับพวกเราแล้วความฉลาดระดับพวกเรามัน genius แล้วพวกเรามันระดับอัจฉริยะบุคคลไปแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
จีเนียสที่เป็นยี่ห้อเมาส์กากากใช่ไหมที่แบบพังง่ายๆอะไรเงี้ย
genius มากอย่างนั้น
โคตรจีเนียสเลย
พังง่ายไงตกน้ำก็ตายแล้ว genius มากพวกเราอะ
Did you notice I didn't even stay to the
เอ ไอ อะ
ด่านห้าแล้ว
end of your last test? I was confident you could finish.
ได้จำ ตูดอีกแล้วครับ
Do you know where I was?
จำจำจำกูไป ก็ละกู ด้วยความมัน
I was outside watching some deer frolic.
วู้ แอบนี่เรียบร้อย
เออไม่รอกูเลย
You don't even care about the outside, do you?
มันเออเออมันช่างง่ายเหลือเกิน
ไปด้วย
นาน เจ็บตัวอีกมึง
เจ็บจุงเบย
มาเร็ว
มาแล้ว
โดนแบบนี้มันเจ็บจุงเบยยิงไป
มันไม่จบอยู่แค่นี้หรอก
ไป ไปแล้วครับพี่เออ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 
เดี๋ยว
เออเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
อ๋ออย่างนี้เล่นกับกับกาแฟแบบกาแฟไปแล้วเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมได้ได้ดูคงจะเห็นว่าเล่นไปแล้ว อ่าฮะ
อ่าไป
โอเค ไป
มี
ฮิชชิบ
อ่าชิล
เออ เดี๋ยวดิ มึงอะต้องยิงตรงนี้ดิ
มันก็คงจะยิงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า
อ๋อเออโอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นกูต้องยิง
อ๋อมึงยิงสีแดงตรงนั้นไง
ฮะ
ผิดแหละพลาดแหละ
อ๋อเออใช่โอเคกูพลาดแล้วเอาใหม่อีกรอบ กดผิด จิ้มใหม่
อันนี้ไม่ใช่เออมึงไปก่อน
นี่แหละกูต้องไปเออมึงก็ไม่ยิงไปกูเหยียบแม่งเลยยิงให้กูด้วยดิ
เออ
หมายถึงอันนู้นนู้น
ลืม อ๋อลืม
ไอ้นี่ก็ไม่ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วอย่างนี้ท่านผู้ชมแม่งไม่ดูแล้วแม่งไม่ฉลาดงี้ฮึส
โง่อีกแล้วโชว์โง่อีกแล้ว แม่งเบลอ
แปบ เออแล้วกูต้องยิงสีแดงอ่า
ยิงสีแดงตรงนี้
ไปมึงอะไป
ถูกต้อง ไปแล้ว
เสร็จแล้วมึงต้อง อ่า
ฮะ อืม
นิ่งเลย เฮ้ยไม่เดี๋ยวผิดแล้วมึงอ่ะต้องก่อนที่มึงจะจะจะโดดอ่ะมึงต้องยิงตรงนี้ให้กูก่อนยิงด้านหลังตรงนี้ให้กูก่อน
ลืม
ไม่ไม่ยิงอีกด้าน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 
อ๋อ
เออแล้วที่มึงก็ไป เดี๋ยวได้มึงกลับเข้าไปก่อนแล้วยิงยิงตรงนี้อีกด้านหนึ่งเออยิง ยิงสักสีหนึ่ง อ่าแล้วมึงก็
อ๋อใช่แหละ
ใช่ไหมจะเป็นของกูใช่ไหมเออนั่นแหละ
โง่ ใช่แหละและกูก็จะ
แล้วมึงก็ยิงทับของกูสีนี้ มึงยิงทับยิงตรงตรงสีนี้ยิงอันนี้ออก เออแล้วกูแล้วกูจะไปโดดอีกรอบหนึ่งอ่าเห็นไหม
อืม เอ๊ะวันนี้เป็นไรวะคิดอะไรไม่ออกเลย
โอ้ย ฮึสฮึส ฮึสเรียบร้อยผ่านยังไงได้
อืม
สำเร็จ สำเร็จเสร็จสิ้นอืม เพราะแบบนี้มันเจ็บจุงเบยอ่ะ
ยัง มันยังไม่จบ
ตาวตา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  อ่ะเดี๋ยวต้องเต้นต้องเต้นแบบเจ็บจุงเบยโดนแบบนี้มันเจ็บจุงเบยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนั่นแหละจักรแล้เปียกไปอืม อ่ะมึงจะโดดก่อนเนาะ
อย่าพูดสิกำลังร้อนๆอยู่
นะครับ
เออแล้วมันอะไรวะ
นี่ไงตรงนี้มันเปิดไง มันกูก็โดดทางนี้
อืม
อ่าฮะ อ๋อฮะฮึส เออ เอาเดี๋ยวดิเฮ้ยเอา
เฮ้ย
ปิดทำไมเนี่ยเปิดเออ ไม่ใช่เราต้องไปเอานี้ก่อน
อ๋อมันมีกล่อง
เอาใหม่เอาใหม่ มึงร้อนนั่นแหละมึงร้อนนั่นแหละมึงไม่ต้องลงมากูไปเอง
โอเค ไปซะ
ไม่โดนเออไง
ขึ้นไปเอากล่องแล้วก็ส่งมาให้กูตรงนี้ใช่แหละ
เออกอง The Q
หยิบมา
ปึ๊บน่ The Q น่ารักคิ้ว
คิ้ว
คิ้วคิ้วเอาไป
คิ้ว
วางไว้
เอิ่มโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วคราวนี้กูจะไปก่อนแล้วกัน
รอดแหละ โอเค เชิญ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงตามมา
โอ้โดน double
อ่ะมึงตามมึงตามมา
อืม
นั่นแหละ
เย้ อ่ะเฮ้ย
นั่นแหละ
อ๋อ
เป็นไงโอเคป่ะแล้วตรงนั้นมีอะไรบ้าง
ประมาณ เอ่ออ๋อนี่ไง
อ่าแล้วมันก็ยิงให้กูไปเออนั่นไง เยี่ยมเห็นไหมง่ายเอา
<laughs> กูล้อเล่น
ก็แดม เออเย่อะโดด แบบนี้มันเจ็บ
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing?
จุงเบอเอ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 ยอ่าเต้นไป ผ่านยังง่ายได้ไหมง่ายๆระดับ
Humans. That's what you
เหมือน
เราแล้วจะเหลือเหรอ
look like right now.
กล้วย
You're better than that.
แฟบ เข้าช่อง
อ๋อ ที่ไปสืบประวัติมารู้สึกว่า Portal ภาคหนึ่งจะยากกว่าภาคสองมาก
เหรอ
เห็นว่านะ เพราะว่าไปนั่งไปนั่ง
ไม่รู้มันแล้วแต่คนจะคิดอ่ะ เพราะจริงแล้วบอกตรงนะภาคหนึ่งกูก็ไม่เคยเล่นจบนะกูให้น้องกูเล่นแล้วกูนั่งดู
ไปนั่งเก็บข้อมูล นะฮะเพราะว่าไปเก็บข้อมูลมาเหมือนกับว่าภาคสองเป็นภาคที่ปรับให้
จริงๆ เล่นง่าย
คนต้องใช้ความคิดมากกว่าเดิมแต่ว่าไม่เน้นแบบนิ้วนินจาพวกแบบ skill นิ้วสูงๆอะไรเงี้ยแบบกดตึกตักตึกตักตึกตักเร็วๆอ่าฮะ
อ๋อ อ่าฮะ งั้นท่านผู้ชมได้รับความรู้ไปเป็นสาระอย่างหนึ่งของรายการเราไม่เกี่ยวแล้ว
อันนี้เป็นสาระของ Portal นะครับเพราะว่าพออ่า
If your confidence is still not high enough,
ที่ไปอ่านมา อ่ะเดี๋ยวรอการดอท
ปิ้วปิ้วปิ้ว
remember no one was
พูดจบก่อน
ปิ้วปิ้ว
created perfect.
ไม่ฟัง กูหนี
Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering, but I overcame my handicap.
อ่า
บ้า
That's a true story.
อ่ะ อ๋อ
มันกูกูอ๋อไอ้ด่านนี้กูเล่นกับกาแฟไปแล้วเดี๋ยวไปกันละ ว้า
เพราะว่าเขาบอกว่า Portal สองเนี่ยเขาทางผู้พัฒนาเขา
เล่นไปแล้วกาแฟวิ่
เอิ่ม
หวัดดีล่มหวัดดีล่ม หวัดดีล่ม เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าให้ถึงตากูบอกแล้ว
ฮะอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อย่าให้ถึงตากูโอเคมึงทำทำแบบเมื่อกี้ถูกแล้วแล้วกูจะจริงให้มึงมานี่
อืม
เชิญ
อืม มาแล้ว ฮะกูไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ถูกแล้วนั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
กดสวิตช์ กูเล่นไปแล้วด่านนี้กูเล่นไปแล้ว
อ๋อ สวิตช์อยู่นี่
อ่าฮะ
กล่อง
กล่องไปอยู่นู่นแล้วกูก็ เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
ไม่ทันละ โอเครอบนี้กูพลาดเองกูเผลอเดินเข้าประตูไปมึงย้อนนั่นแหละรอนั่นแหละรอนั่นแหละ เอ้ยไม่ต้องดิกดกดใหม่กดใหม่มึงกดใหม่อีกรอบกดใหม่อีกรอบไอ้กล่องจะได้หายไป กดใหม่อีกรอบอ่านั่นแหละแล้วก็รอ
อืม อ๋อใช่พอทอดกูยังอ่านนี่
รอรับกล่องรอรับกล่องนะกล่องมันไปละเดี๋ยวมันจะถึงมึงอะ แววแวว เออแล้วมาวางอืมดีมาก
เย่ เออ แล้วก็ต้องโดดใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวดิ ใช่ต้องโดนใหม่ไป
เออมึงจะไปทำไมล่ะ
อ้าวเออกูลืมไป
ชีวิต
เฮ้ยกูต้องโดดด้วยไม่ใช่เหรอวะ
นั่นดิ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวดิ นึกก่อน ไม่ตรงนั้นข้างในมันมีทางไปทางให้โดดอยู่ทางผ่านอยู่ไม่ใช่เหรอมึงโดดไปก่อนมึงโดดขึ้นไปก่อน มึงเข้าไปดูข้างในให้ได้ก่อนมึงอะโดดไปก่อนเออ
อืม
อ่าฮะ
ไปแล้วนะ
อ๋อฮะไปไปก่อน
บิน สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ไกลเกิน
อืม
ไปนู่นแล้วมึงเข้าไปดูมันมีอะไรบ้างมีให้ยิงประตูป่ะ ไม่มีเหรอ
ลงสนิท
งั้นมึงก็ต้องยิงไอ้ตรงนี้ให้กูถ้างั้นอ่ะ
อ๋อใช่ถูกแล้วมึงวิ่งไปยิงป่ะ
เห็นป่ะ เห็นตรงยิงตรงนี้ได้ไหม อ่าได้งั้นกูไปเออ
Let's go
สบายสบายฮะเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งต้องยิงนี่ก่อน แล้วก็ยิงยิงโน่นยิงนี่
ทำเฮีย
ไปเลย
ทำ
วิ่
ทำ ทำเฮียทำเฮีย
ม้วนหน้าได้ไหมวะ เฮ้ยม้วนม้วนหน้า
ทำเฮีย
backflip
เอ้ยเอ้ย
backflip เออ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 เกิดอะไรขึ้นอ้าวแม่งไม่ดูเลย โอเคผ่านยังไงได้ เล่นกาแฟไปแล้วนี่กูเล่นกับกาแฟไปแล้วนี่อย่าเล่นหนุก
อย่า อย่า
แต่ท่านผู้ชมดู part สองดูเล่นกับกาแฟไปแล้วแต่รอบนี้เล่นกับหลิงก็ไม่น่ายาก
อืม
ก็เชิญมึงไปก่อนเพราะกูต้องกดไอ้นี่ เห็นไหมมันจะเด้ง เห็นไหมเออ
Excellent work.
ก็คือ
เดี๋ยวนะ มึงมึงอ่ะมึงอ่ะต้อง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 ลูปไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อ get it
Good job.
เอารับ รับดิเอาไม่ทัน
ไม่ถึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
You are doing wonderfully.
ฮึบ ไปรับอ๋อเลย
ไม่ถึง
เอาใหม่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าแน่นอนรอบหน้าเหินฟ้าไปรอบหน้า
Excellent.
ชึบ ตรงนี้แหละ ดึงเอาไปรับ
เฮ้ยหันผิดทาง
ก็แดมเอาไหมโดดรับ
ชีวิต ไม่ถึง
ไม่ถึงจริงอ่ะ
กี่กล่องวะเนี่ย
กล่องเดียวกล่องเดียวโอเคดึง
กดเลย
ดึงอ่ะนั่นแหละ รับ
ไม่ถึงอีกแล้ว
ไม่ถึงเหรอแล้วมันไอ้มันถึงไงวะ
มันต้องกดให้มันพอดีกับช่วงที่ออก
อ่ะกด
เฮ้ยไม่ถึงอีกแล้ว กดเลย
อ่ะเอาไปจัดให้
ไม่ถึงอีก กดเลย
อ่าฮะ วับรับดีมาก
เอ้ย
แสนแสนรู้
เอ้ย
เออล่วงล่วงล่วงเกือบล่วงแล้วไงมึง
ไปทางนู้นใช่ไหม
เออนั่นแหละมันมันมีไอ้นั่นอยู่
อ่า
มากูไปบ้างวิ่ โอ้โห
Congratulations on completing that last test.
ว้า ผ่านอย่างง่ายดายไหม อยู่กับกูไปเล่นไปแล้วสบายสบาย
But I find something troubling without the looming consequence of death.
พิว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 พิ ว
Is this even science?
ผ่านอย่างง่ายดายเย
หรือว่าจบ
้ ดีไม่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 เปลืองเวลาคลิป
เอ๊ะด่านนี้มันด่านอะไรวะ
เวอร์สองไหมเหรอ ใกล้สุดท้ายแล้วมั้งรู้สึกด่านนี้กูก็เล่นกาแฟแล้วก็จบเลยมั้ง
World สอง
จบเบอร์สองแล้วไปปอกเบอร์สามแล้วก็ไม่ผ่านตรงนั้นแหละ
หรอ World สามรู้สึกด่านนั้นด่านสุดท้าย
ไม่ใช่มั้งด่านสามไหมเหรอ
หรอ
เออ
จริงดิ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
Waiting for partner ฟึบ
Your test times show you are going too
อ๋อยังไม่จบอีก
อ๋อนี่ด่านเจ็ด
slowly. Maybe you are getting human emotions. Do you need real encouragement?
อืม
Let's see if this helps.
ว้า โอ้
Blue, you are the most advanced model of
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยอะ
รู้แล้วรู้แล้ว
robot
นั่นแหละก็
Aperture
สองคน
ยิงอ่ะ ตายพร้อมกัน
Science has ever discontinued.
หนึ่ง สองสามเฮ้ย
เย้
เออเรียบร้อยผ่าน อ่ะเฮ้ยเสร็จกู
เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้
อันนี้กูให้มึงแล้วกันกูไม่เอา
กูรู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่
กูรู้ว่ากูเล่นกับกาแฟไปแล้วท่านผู้ชมครับไม่ต้องบอกมันครับ
กูรู้ว่ากูไปดูมาแล้ว
เอาไปดิ เอาไปดิเอาไปเอาไปเออ แล้วส่องเลเซอร์มาอืม นั่นแหละ ไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวตรงไหนวะเออมุมนี้มุมนี้มุมนี้
เฮ้ย มัน
<laughs> ไปดิไปดิกลัวอะไรแค่แค่แค่เหล็กที่ทับที่ทับตัวมึงตายโด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
<laughs> เข้าไปเข้าไปดันดันเข้าไปดันเข้าไป
ไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยว
เอาเชิญ
ต้องตอนนี้
เออ อ่านั่นแหละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วกูก็ปิ้วปิ้ว
เฮ้ย
ฮึบ โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบ ไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกลัวอะไรแค่นี้อยู่
เดี๋ยวสิ ถึงแม้มันจะ ซ่อมใหม่ได้แต่ก็ไม่อยากพังนะจ๊ะ
โถย นึกว่าจะเป็นกันดั้มไว้เชื่อในกันดั้ม ปิ้วปิ้วฮึส ดึง อ่าผ่านแล้ว ผ่านแล้วมาได้พี่มาได้แล้วพี่เอาลูกคิ้วมาด้วย เอาเดคิ้วมาด้วย
คิ้ว The คิ้ว
อืมเดคิ้วคิ้วลายเลยนะ
คิ้วที่แปลว่าน่ารัก
คิ้วลายเลยทีเดียว
อืม อิ๊ว
ขอบใจมาก
เออ ปัก
คือคือตรงเนี้ยผมผมผมผ่านด้วยตัวเองนะเพราะงั้นตาที่ตาหลิงผ่านด้วยตัวเองบ้าง
อืม อ๋อ
อ่ะดูครับ
get it
อ่ะ
<laughs> มันตรงไหนวะ อ๋อ
อ่ะ
นี่
จึง
ปึ๊บติ๊ก ปึ๊บติ๊ก
จึง ดีมาก เยี่ยมนี่ต้องต้องขอต้องขออะไรนะ ไม่มันจับไม่โดน ไฮไฟไฮไฟไฮไฟเออ
Excellent. I think you have earned a break from
เย่
เยี่ยม
the official testing courses.
<laughs>
ผ่านผ่านน่าจะด่านสุดท้ายแล้วมั้ง
ตรงนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าจำไม่ได้นะเนี่ยดูมาแล้วแต่จำไม่ได้
อ่า สม
เป็นคนขี้ลืมมาก
โอ้ นะครับการการดูคลิป
เย่ จบแล้ว
Let's Play cast เกมของผมทำให้มีประโยชน์
จบแล้วใช่เปล่า
ตามจริงมีใครมีใครเข้าดูของกูไปเล่นบ้างวะเนี่ยเขาต้องเล่นก่อนแล้วมาดูดิใช่ไหม
ใช่ต้องเล่นไปก่อนไปเจอปัญหาแล้วมาดู มันคือเทคนิคการแก้ไขปัญหาที่ง่ายมาก
อยากรู้มันมีวิธีมันมีวิธีเล่นได้สี่คนไหมเกมนี้
ไม่ผ่านเหรอ YouTube
อยากเอากาแฟมาเล่นด้วย
น่าจะ
<laughs> น่าจะฮาแม่ง
น่าจะไม่ได้
เคยเห็นใน YouTube นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นของก๊อปเขาทำไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์ปลอมแล้วมันทำแบบเหมือนกับโหลด map ให้มันเข้ามาได้สี่คนอะไรมั้ง
น่าจะได้อยู่เนาะเพราะว่าอ่าตัวนี้ใช้ Source Engine
To complete this test, you need to find a set of blueprints.
คือตัวเดียว ที่ใช้กับ พวก Counter Strike แล้ว ก็
Don't worry,
ปึ๊บเนี่ยด่านนี้เล่นไปแล้ว
they are of no use to anyone.
ออกไหม
Totally boring and
เล่นไปแล้วไง
เอ๊ะเดี๋ยว
useless. This is just a thought experiment.
ก็เล่นไปแล้วไง ไอ้ด่านเนี้ย
อ๋อ
Just to see how much time you'll
ออกปะ
เล่นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแต่
waste thinking about these worthless documents.
ตรงนี้มัน mission ที่เท่าไหร่วะ
ว่าที่ชั้น สุดท้ายแล้วเนี่ย
The correct time is zero seconds.
แล้วก็ไป เอาไอ้ไอ้แผ่นดิสแล้วก็ตายจำได้ปะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเล่นให้ผ่านๆไปเลยรวม part กัน
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกูตัดคลิปเองก็ได้ทั้งนั้น นั่นแหละคำตอบง่ายๆ มึงเตรียมตัวไปละไปเอาอันนั้นนะเอาไอ้กลับไปเอาเดอะคิวมึงยิงยิงนู่น
ต้องโดดไป
ยิงนู่นยิงนี่ไว้
อ๋อใช่
อ่าดูจังหวะดีๆกูไปละฮึบกดถึง
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
เอา
เชี่ย
งั่งเลยทีเดียวกลับมา
กลับไงแล้วเนี่ย
หรือไม่ต้องกลับก็ได้มั้งเดี๋ยวกูไปเองก็ได้มั้งทางนั้น อ่ามึงกลับมาก็ได้กลับมาก็ได้เออกลับมากลับมา
เดี๋ยว กลับดีกว่า
หรือมึงจะเป็นคน กดแล้วกูเก็บ ฮะ
กูเก็บดีกว่า
อ่าฮะ
อยากทดลอง
เอายัง ไปละไม่สนจังหวะนี้เอาละ
ป่ะ
อืม ตืด ตืดไป ฮึบดีมาก
เฮ้ย อ่า ได้แล้ว ปึ๊บ อ๋อ
ส่งมาส่งมา ส่งมา
ส่งฮอนคูไป
เยี่ยมจะได้ยิงได้ ตาย
เฮ้ย
ตายตาย ตาย
ขอร้องอย่าฆ่ากูเลยกูเป็นเด็กดี
โอเค เดี๋ยวก่อนไปก็เหมือนเดิมคือกูต้องอะไรนะยิงยิงตรงนี้ใช่ไหม เช็คก่อนว่ามันไปถึงอะไรเงี้ยเออถึงใช่ไหมอ่านั่นแหละ อ่าฮะโอเคถึงละมันก็ไป เหมือนเดิม
ไปแล้ว
ปิดพัดลมปิดพัดลมปิดพัดลม วิ
เย่อุ๊อุ๊
ล่วงล่วงล่วง
ชนใบพัด
โอเคแล้วนี่กูก็มาวางตรงนี้
ไม่ดีเบย
เหมือนเดิม
ไงต่อ
จำไม่ได้เหรอ เล่นไปแล้วนะเว้ย
กล่องอยู่ไหน
part ที่แล้วอะ จำไม่ได้นี่อายประชาชนนะเว้ย
อ๋อ ต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งว่าเป็นคนขี้ลืมมากๆเฮ้อ
อ่า ดีมาก ดีมาก ร้อยหยุดแล้วใช่ไหมอ่า
อยู่แล้ว
กูไปบ้างละวิว้าฮ่าม้วนหน้าม้วนหลังโอ้ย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 ผ่านผ่าน
มันม้วนหน้าม้วนหลังยังไงวะ
ฮะกด คิว ไงตอนกระลอยกด คิว โอเคตั้งเวลา
อ๋อ อ่ะ
สามสองหนึ่งกด
จี้ดอก
อืมนั่นแหละ
วิ่ง
ผ่านแล้วแค่นี้ง่ายๆ
วิ่งวิ่ง
แต่ตอนนี้กูตัดออกอยู่แล้วไม่แคร์ครับตัดออกเอาแผ่นบูเล่มา
บุเล บุเลบุเลบุเล
เสียบจุดเข้าไปเย่
อืม
Very good.
เย่
You found those useless blueprints.
จะมีเกมอะไรบ้างที่เอามาเล่นได้สี่คน
Well, I do need you to be in the
รู้สึกว่า Rainbow
ปลาคลา
room so I can see them.
Six Rainbow Six ไอไอไอกาแฟก็ ไม่เล่นไอ Rainbow Six มันจะไม่เล่นบอก
I want to be clear. There's no reason whatsoever for you
ก็คง
เอ่อสนใจไอ้นี่มากกว่า
to look at them. Done.
ไอ
เอือ
้
I suppose.
อะไรวะ
Far Cry
โกสตีคอน โกสตีคอน
Ghost Recon เป็น Future Soldier นะ
น่าเล่น ใช่
ปัญหาคือคอมกูจะไม่ไหวดิแต่ก็อยากเล่นอยู่นะก็คือคอมกูพอไหวอะถ้าเกิดเล่นก็อาจจะกระตุกแต่ก็คงจะพอได้พอได้พอได้บางด่านพอได้พอจะไหวอยู่แต่ก็ดีเหมือนกันเอา
น่า
Ghost Recon แค่เล่นได้หลายคนดิรอลดราคาให้ซื้อแล้วกันฮ่าฮ่า
มัน